สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube ครับ วันนี้อยู่บ้านสร้างเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อยู่กับทีมงานเจ๊ผานะครับ ก็เป็นงาน หรือว่างานเก็บหรืองานซ้ำก็ได้ครับเพราะว่าเกี่ยวมาสามวันแล้วนะท่านผู้ชม เกี่ยวไม่ได้นะฝนตกนะครับ เกี่ยวได้หน่อยแล้วก็ฝนตกครับ ฝนตกมาสองสามวันแล้วนะครับ วันนี้มาสองคันนะ ข้าวดีเลยครับ เกี่ยวไปแล้วประมาณ สิบประมาณสิบไร่นะได้ข้าวไปประมาณสิบกว่าเกวียนนะ สิบสิบเอ็ดหรือสิบสองเกวียนนะครับจำไม่ได้เห็นคนขับเขาบอกนะครับข้าวดีมาก ก็ เหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าไร่นะนาสามสิบกว่าไร่นะครับเกี่ยวไปแล้วสิบกว่าไร่ได้ไปสิบกว่าเกวียนนะ ข้าวดีมากท่านผู้ชมดูข้าวไหล ไหลท่อแทบแตกท่านผู้ชม ข้าวดี ก็ ราคาก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมอย่างที่ว่าฮะราคาก็ไม่ค่อยดีนะ ราคาถูก มาสองคันนะครับ คันนั้นเพิ่งจะบิ้วตู้มาใหม่นะครับ โดยช่างพจน์นอนน้อย บิ้วตู้มาใหม่ ท่านผู้ชมฝนตกอยู่สองสามวันนะครับตกทั้งวันทั้งคืนเลย น่าจะตกทั่วทั่วถึงกันหมดเลยนะครับ ก็น้ำในนาก็เริ่มมีแล้วนะครับ ข้าวดีมาก ไม่มีหญ้าปนเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ข้าวดีดก็ไม่มีนะ ข้าวดี ก็ไม่แปลกใจนะจะได้ไร่ละเกวียนนะครับ ก็ยี่สิบกว่าไร่ไม่รู้จะแล้วหรือเปล่านะท่านผู้ชมดูก็ดีนะบรรยากาศก็ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตอนนี้ก็ลงกว่าจะลงได้เกี่ยวได้ก็ประมาณเกือบเที่ยงนะ ว่าต้องรอน้ำค้างน้ำฝนแห้งก่อนนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับ ก็เมฆลอยไปลอยมา ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวทันหรือเปล่า ก็ทำใจเนาะ หน้าฝนแล้วนะครับ เออท่านผู้ชม ได้แค่แค่ยังไม่เวียนชายคนาเลยนะ แค่ผ่ากลางมาเนี่ย ได้จะครึ่งอุ้มเลยนะครับ นาค่อนข้างโตเลยครับ ไม่ค่อยพุเท่าไหร่นะครับไอ้ที่พุเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะมีบ้างตามหัวงานเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้รถข้าวมาพอดีครับตอนแรกคิดว่าจะรอรถข้าวนะ รถข้าวมาเร็วก็ยังชั่วนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมแป๊บเดียวเองเต็มอุ้มแล้วนะครับ ข้าวดี ถ้าราคาดีด้วยเนี่ยแบบชาวนาลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับ อย่างน้อยๆก็เจ็ดพันขึ้นนะ นี่ผมว่า น่าจะประมาณห้าห้าหกพันนะเต็มที่ น่าจะยังไม่ถึงเจ็ดพันนะครับ ไม่รู้ว่าข้าวฝนตกแบบนี้ไม่รู้ว่าข้าวราคาจะลงหรือเปล่าเพราะว่าฝนตกมาสองสามวันนะ เด็กรถไม่มีครับ คนเดียวเลยนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเด็กรถนะเดี๋ยวนี้ ขับคนเดียวครับ สมัยรุ่นผมนี่ต้องมีเด็กรถเด็กรถหนึ่งคนนะติดรถไว้เกี่ยข้าวนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยเห็นนะ ก็เดินส่งข้าวไกลนะท่านผู้ชม ก็ต้องอัดแบบเต็มกล่องเลย เอาไปให้คุ้มนะครับไปแต่ละรอบนะครับ เดินส่งข้าวค่อนข้างไกล แล้วข้าวดีด้วยครับ คันนี้เพิ่งจะบิ้วตู้มาใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับเปลี่ยนตู้เปลี่ยนซี่รอบเปลี่ยน ซี่รอบบนซี่รอบล่างเปลี่ยนไปตีฟางเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ โดยโอ๊ตนอนน้อยครับ โมดิฟาย อู้เดี๋ยวท่านผู้ชมส่งข้าว อย่างไกลเลยครับ ก็รอจนมูลหลังเต่าเลย ประมาณ ถ้ามูลหลังเต่าเลยอุ้มสมคิดนี่ถ้าไม่ตัดอุ้มออกก็ประมาณเกือบสามเกียร์นะถ้าข้าวน้ำหนักดีๆประมาณ ถ้าข้าวไม่ดีก็ข้าวเบาๆหน่อยก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ นี่ข้าวน้ำหนักค่อนข้างจะดีเลยอันนี้ก็ประมาณสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบถังนะ หรือประมาณสองเกียนกว่า ถ้าอากาศเปิดก็น่าจะแล้วอยู่นะยี่สิบกว่าไร่สองคันนะครับ นะครับท่านผู้ชมอุ้มที่สองโอ้โหกว่าจะมาถึงนะครับ นั่งรอประมาณ เกือบเกือบยี่สิบนาทีนะครับ ก็เดินส่งข้าวไกลครับ ช่างโวตโซโล่เองเลย นั่งรอที่ปลายปลายนาในประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะครับกว่ารถจะเดินมาถึง ก็กินเวลาไปเยอะนะฮะ ช่วงเวลาที่เดินไปส่งข้าวไปกลับเนี่ยประมาณเกี่ยวข้าวได้ก็เกือบเป็นอุ้มเลยนะครับเฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรเข้าตู้ แดดเริ่มออกแล้วนะท่านผู้ชม แดดเริ่มออกแล้วแต่ไม่รู้ว่าหมดแดดไปนี่ก็ ใช่ป่ะ เกี่ยวอ่ะ ฮะ รอหาหนูกันครับ ไม่รู้จะมีหนูหรือเปล่าน้ำมีน้ำด้วย ถ้าไม่มีน้ำก็น่าจะมีหนูอยู่เยอะอยู่นะเพราะว่าไม่มีคนมาดักเลย อ่าท่านผู้ชมแดดเริ่มออกก็ขี้ละอองก็เริ่มเยอะนะฮะเพราะข้าวมันเริ่มแห้งแล้วนะ มีเวลาก็ลุยเลยครับก็ฝนเปิดแล้วนะครับออกทุกคันนะหกคัน รถที่อู่ แยกย้ายกันไปครับเพราะข้าวมันเริ่มสุกแล้วนะครับ ทางเขตบ้านสร้างนี่ก็น่าจะเริ่มหมดแล้วนะผมว่า ไม่หมดก็เหลือน้อยเพราะเขตนี้รถมันเยอะอยู่แล้วนะ รถเดียวเราก็มีแต่รถแรงๆเขตบ้านสร้างรถแรงๆรถสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ก็ลุยลุยกันนี่ไม่กี่วันก็เรียบร้อยนะครับ ลงเจ้าหนึ่งก็ประมาณสองสามคันนะเกี่ยวกัน ขึ้นบนนะท่านผู้ชม ไอ้ แม่สโลเองเลยเหรอ ลองตู้เหรอ โมยังอันเนี้ย โมตู้ยัง นี่นะครับข้าวข้าวไม่ล้มนะท่านผู้ชม เจ้าของนาเมื่อเช้านี่ทำใจคอไม่ค่อยดีนะ ว่าจะรอให้มันแห้งหน่อยไม่รอนะพอเดินมาดูนาแล้วข้าวมันล้มนะครับ ข้าวเริ่มล้มแล้วนะ ถ้าไม่รีบเกี่ยวแล้วก็ฝนตกอีกรอบเนี่ยแปะน้ำเนี่ยลำบากเลยข้าวยิ่งราคาถูกๆอยู่เลยครับ เนี่ยท่านผู้ชม สองรอบครับ เกือบเต็มอุ้มแล้วครับโอ้ข้าวดีมาก น้ำหนักดีด้วยเนาะ ข้าวพันอะไรอ่ะรู้อ่ะ แปดทับสอง อ๋อช่างโคตรเยียงแล้ว แปดทับสองก็ทำกันเยอะนะครับ เม็ดก็ไม่เล็กนะ มองมองดูข้างล่างครับ
เจ้าขายพวกไป
ถ้าปลูกเหรอ
เจ้าขายไป
มองดูเหมือนเขียวเนาะ แต่เกี่ยวเกี่ยวออกมาไม่เขียวเลยอ่ะ
ใบ ใบมันเขียว
อ่า
พอข้าวดูไกลๆว่าเขียวสุดท้ายข้าวมองหมดแล้ว
อ่า จริงดูดูที่ต้นเนี่ยดูไม่รู้นะท่านผู้ชมมองเหมือนเขียวเลยเฮ้ย ขุนไปแล้วหัวทิ่มไปแล้วอ่ะ โอ้
เล่นตั้งนานข้าวด้วย
<laughs> ทางข้าม เอ้ย ไม่น่าจมนะ เป็นทางข้ามนะท่านผู้ชม
เล่นทางข้าว
<laughs>
ไหนแล้ว
แล้วมีทางทางอื่นข้ามได้ไหม
พัฒนาอยู่แค่ตรงนั้นแหละทางข้าว
โอ้ควันท่วมเลยนะท่านผู้ชม ยังไม่ขนาดยังไม่มีข้าวนะ แล้วเป็นทางข้ามด้วย แค่ออกแป๊บเดียวครับแดดท่านผู้ชม ก็อย่างเงี้ยครับบรรยากาศแล้วคือเมฆลอยไปลอยมาเมื่อกี้แดดยังออกแรงอยู่เลย ลอยดินนะเมื่อกี้นี่ครับ ควันท่วมเลยนะ มองไกลๆนึกว่าเป็นทางขึ้นทางลงตรงนี้นะครับเป็นเป็น เลยไปหน่อยครับ แม่ถ้าเป็นทางขึ้นทางลงลำบากเลยนะ เพราะว่าข้าวเหลือหลายอุ้มเลยกว่าจะเกี่ยวเสร็จนะครับ ก็พุไม่เยอะเป็นแอ่งๆปักๆนะไม่ได้พุทั้งอันนะครับ ท่านผู้ชมดูข้าวดิ ข้าวโคตรดีเลยครับ พูดได้เลยว่าดีอะครับดีเลยอะ แล้วก็ เนี่ย แทบไม่มีอ่า ไม่มีข้าวดีดไม่มีอะไรปนเลยไม่มีหญ้าเลยครับข้าวล้วนๆครับ ข้าวดีมาก ถ้ามองข้างล่างเหมือนเหมือนมันจะเขียวนะท่านผู้ชมแต่จริงๆเกี่ยวอยู่ในอุ้มแล้วไม่เขียวนะ สวยเลยครับ แห้งเลย น่าจะทันฝนอยู่นะครับท่านผู้ชม เหลืออีกคนประมาณสองสองอุ้มกว่านะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ